สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่เรื่องราวของการพยากรณ์ดวงรายเดือนในช่วงของเดือนเมษายนพุทธศักราช 2567 เรามาพูดกันในดวงของคนที่เกิดในเกณฑ์ราศีพิจิกนะคะ และคนที่เกิดในเกณฑ์ของลัคนาพิจิกฟังไปพร้อมๆกันได้นะคะนำไปปรับหรือว่าฟังไว้พอเป็นแนวทางนะ เพราะเป็นการพยากรณ์แบบดวงรวมนะคะ ใครที่ไม่มั่นใจว่าตัวเองอยู่ราศีพิจิกหรือเปล่าดูใต้หัวข้อคลิปนี้ได้เลยนะคะ มีการบอกในเรื่องของวันแต่ละวันและก็ตกเกณฑ์ราศีใดไว้ด้วยนะ เรามาว่ากันค่ะที่ดวงรายเดือนกับชาวราศีพิจิกกับอาจารย์วาสนา Amazing Tarot นะคะ แหมเดือนนี้ต้องยอมรับแบบนี้นะคะ ชาวราศีพิจิกจ๋าคุณจะได้เจอเพื่อนเก่า และ แฟนเก่าด้วยค่ะ หรือคนเก่าๆของคุณนะคะ มาชักชวนหรือว่ามาเขาเรียกว่ามาพูดคุยในเรื่องของงาน แสดงว่าคุณอาจจะเจอใครสักคนนึงนะคะ ที่เป็นเกณฑ์เพื่อนเก่า คนรักเก่า แฟนเก่า เพื่อนที่ทำงานเก่านะคะ มาชักชวนให้ทำธุรกิจทำงานหรือว่าลงทุนนะคะ ดังนั้นก็ ต้องแล้วแต่คุณแล้วนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรเนาะ บางดวงชะตานะคะ ช่วงนี้นะคะ ของชาวราศีพิจิกจะมีเกณฑ์ของงานเยอะนะคะ ซึ่ง สิ่งที่คุณน่ะรู้สึกได้ก็คือพองานมันเยอะนะคะ มันก็เหมือนกับว่าเราทำอะไรเนี่ยมันไม่ได้ดั่งใจ เพราะว่ามันจะต้องมีเกณฑ์ปรับปรุงแก้ไขพอสมควร ซึ่งตรงส่วนนี้นะคะ อยากให้คุณนะคะ ใจเย็นๆนะ ควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดีๆนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่ มันมีเขาเรียกว่างานสะสางงานเก่าเนาะ แล้วก็จะได้รับงานใหม่ในช่วงเวลาที่งานเก่ายังไม่เสร็จสิ้น คุณจะมีเกณฑ์แบบนี้ บางคนก็มีการเปลี่ยนนโยบายในองค์กรใหม่นะคะ หรือเปลี่ยนรูปแบบการทำงาน การเก็บเอกสารข้อมูลฐานข้อมูล Data ต่างๆใหม่ด้วย ก็ทำให้คุณจะต้องมาเรียนรู้อะไรพร้อมกับงานที่ยังค้างอยู่นะคะ ทีนี้เมื่อเป็นอะไรที่มีงานเยอะๆนะคะแต่คุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าคุณทำอะไรในช่วงนี้นะคะ ทุกคนน่ะ เขาไว้วางใจคุณมากๆเลยนะคะ และมักจะหยิบยื่นงานสำคัญสำคัญให้กับคุณด้วย คุณจะมีเกณฑ์ได้งานใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ ในส่วนของคนที่ ข่าวดีของคนที่ตกงานก่อนนะคะ ในช่วงของเดือนนี้ให้เช็คเมลดีๆนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้ทราบในเรื่องของผลของการรับสมัครงานเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมเช็คเมลด้วยนะ บางคนมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ซึ่งมาจากความสามารถของตัวของคุณเองโดยเฉพาะนะคะ หรือบางทีองค์กรมีการเปลี่ยนลำดับขั้นเกิดขึ้น บางทีคุณจะได้ทำงานในองค์กรใหม่ๆหรือว่าอาจจะได้ทำงานในกลุ่มหรือทีมใหม่ๆด้วยนะคะคุณจะได้พัฒนาศักยภาพฝีมือไปในทิศทางที่ดีเลยนะดังนั้นนะคะดวงการงานของคุณน่ะถือว่าดีนะในช่วงของเดือนนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นเดือนที่มีวันหยุดเยอะนะคะเป็นเดือนมงคลเพราะเป็นเดือนปีใหม่ไทยเรานะคะคือสงกรานต์นะคะแต่ว่าดวงของคุณนั้นมันจะมีงานให้คุณได้โชว์ศักยภาพโชว์ฝีมือใครทำมาค้าขายใครทำธุรกิจการค้านะคะไปในทิศทางที่ดีใครขายสินค้าสวยๆงามๆเครื่องประดับขายทองนะคะขายเงินขายอะไรก็ตามที่เป็นเหมือนกับว่าเน้นเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยความสวยความงามน้ำหอมตั้งแต่เส้นผมจรดปลายเท้าเสื้อผ้าหน้าผมขายดีค่ะ จะขายดีตรงที่ว่าจะมีลูกค้าเก่าก็จะกลับมาลูกค้าใหม่ก็จะกลับมานะคะถือว่าไปในทิศทางที่ดีแต่อยากจะไฮไลท์ตรงคำว่าเครื่องประดับของมีค่าจะขายดีค่ะหรือก็อาจจะเป็นเกณฑ์ของการที่ไปเปลี่ยนสมมติถ้าคุณมีทองนะคะก็อาจจะไปเปลี่ยนลายใหม่หรือไปเพิ่มหรือว่าไปขายคืนแล้วซื้อลายใหม่ก็จะมีเกณฑ์เกิดขึ้นในดวงของคุณด้วยนะคะ ถ้าถามว่าในดวงของการงานนะคะตอนนี้ คุณอาจจะได้รับทราบข่าวในเรื่องของการลงทุนทำอะไรใหม่ๆนะคะคุณมีเกณฑ์ได้ลงทุนทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นในเดือนนี้ไม่เคยที่จะเล่นเกี่ยวกับหุ้นหรือศึกษาเกี่ยวกับการเทรดก็จะมีการศึกษาในบางดวงชะตาด้วยนะคะหรือการออมแบบไหนที่ทำให้เราแบบ สบายใจที่สุดนะคะหรือการซื้อพันธบัตรรัฐบาลคือคุณจะศึกษาเรื่องของการเงินมากขึ้นการฝากเงินการเก็บเงินแบบไหนให้ผลดีที่สุดก็จะมีเกณฑ์เกิดขึ้นกับคุณในเดือนนี้ดังนั้นนะคะใครก็ตามที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการซื้อขายแลกเปลี่ยนอัตราการแลกเปลี่ยนหรือด้านเนี้ยนะคะหรือเกี่ยวกับหุ้นนะคะหรือเกี่ยวกับการเทรดหรือเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อมาขายไปตามตลาดโลกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะไปในทิศทางที่ดีใครเป็นกูรูด้านนี้นะคะก็จะมีคนเข้ามาขอคำแนะนำโดยตลอดนะทีนี้เรามาเจาะในด้านของการเงินกันบ้างนะคะการเงินของคุณยังถือว่าคล่องตัวนะคะอยู่ในจุดที่เรียกว่าอยากกินได้กินอยากซื้อได้ซื้อนะคะแล้วก็ซื้อของฟุ่มเฟือยเก่งซะด้วยนะคะในเดือนนี้ส่วนใหญ่มาจากความสามารถของคุณนะคะใครเป็นคนที่มีอาชีพเดียวก็จะมีอาชีพเสริมเกิดขึ้นในเดือนนี้ด้วยเพราะมันจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆค่าเกี่ยวกับดวงงานที่จะได้รับทราบได้รับทราบการแนะนำอะไรใหม่ๆคุณอาจจะสนใจนะคะดังนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีด้านการเงินนะคะ คุณเป็นราศีหนึ่งนะคะที่ เขาเรียกว่า มีดวงเมตตาค่ะ ใครเห็นก็อยากเข้าหาเพื่ออะไรขอยืมเงิน ดังนั้นต้องระมัดระวังการเข้าหาเพื่อมาหยิบยืมเงินนะคะ คุณจะลงทุนทำอะไรก็ตามนะคะ ดวงเนื้อหอมไปหมดเลย ใครๆก็เพ่งเล็งมาที่คุณ อย่าเอาคุณมาเป็นหุ้นส่วน อย่าเอาคุณมาเป็นต่อสายธุรกิจ อยากมาขอยืมเงิน เพราะฉะนั้นพิจารณาให้ดีๆนะคะ ว่าถ้าคุณอยากจะปฏิเสธ ปฏิเสธตรงๆค่ะ การอ้อมค้อมทำให้เราเสียมิตรภาพได้นะคะ อาจจะมีญาติพี่น้องเด็กๆคนใกล้ตัวมาขอความช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเงินนะคะ ถามว่าในด้านเกณฑ์โชคลาภการเงินการทองนะคะ คุณมีโชคลาภนะ มีลาภลอยด้วย ตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นไปนะคะ จริงๆแล้วถ้าจะให้เน้นหนักนะคะ คนราศีพิจิกดวงของคุณจะเปลี่ยนก็คือช่วงมิถุนายนนะ จะมีโชคลาภลาภลอย แต่จริงๆแล้วอ่ะ มันก็เริ่มมีผลว่า หลายสิ่งหลายอย่างด้านการเงินของคุณจะคล่องขึ้นก็คือเมษา แต่จะไปเด่นที่สุดคือมิถุนายนนะ ทีนี้เรามาดูเรื่องของการจับจ่ายใช้สอย โอ้โห กลางค่ำกลางคืนไม่หลับไม่นอนสายช็อปช้อปปิ้งช็อปกระจายนะ คุณโต้รุ่งช็อปกันโต้รุ่งก็ยังมีเลยนะคะ มีดวงได้ไปเที่ยวต่างแดนต่างประเทศแล้วไปสายช็อปโดยเฉพาะเลยนะคะ แต่ก็ถือว่าคุณเก่งนะ เพราะคุณบริหารการเงินได้พอสมควรเลย ทีนี้เรามาดูด้านของความรักกันบ้างนะคะ คนโสดจ๋าคุณมีเกณฑ์ ที่จะมีคนเข้ามานะคะ แนะนำว่าอยากให้ศึกษากันไปก่อนนะ ถ้าคุณอยากจะเปิดโอกาส เปิดให้ใครสักคนเข้ามาแชร์ความรู้สึกกับคุณนะคะ แนะนำว่า ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ แม้ว่าในใจลึกๆของคุณเนี่ยอยากจะคบเขาอยากจะแบบ เป็นคู่รักแล้วแหละอยากประกาศและอยากจะแสดงออกผ่านโซเชียล แนะนำว่าดูดีๆ แล้วก็ดูไปที่ เบื้องลึกเบื้องหลังของเขาด้วยนะคะ ว่าเขาโสดจริงหรือเปล่า เพราะช่วงนี้ของคุณน่ะ บอกแล้วว่าดวงมีเสน่ห์ คุณก็จะมีเข้ามาทั้งที่แฟนเผลอแล้วก็โสดจริงๆ อันนี้ต้องดูนะคะ ส่วนใครก็ตามที่เป็นความรักในรูปแบบของครอบครัวนะคะ คุณยังรักกันดีค่ะ แม้ว่าจะมีเรื่องของการทะเลาะกันบ้างนะคะ ในช่วงของประมาณกลางเดือนนะ ประมาณวันกลางเดือนอะค่ะ แต่ก็มันไม่ใช่มาจากคุณสองคนนะ มันมาจากคนเข้ามายุ่งเกี่ยว ยุ่งเกี่ยวในที่นี้อาจจะเป็นบุคคลรอบข้าง หรือใครก็ตามทำให้เราทั้งคู่ งอนกันหรือมีปากเสียงกันในเรื่องของเงินทองนะ อันนี้อาจจะต้องระวังนะคะ ส่วนคู่ที่กำลังจะมีข่าวดีด้านการแต่งงานในปีนี้นะคะ โอ้โห เตรียมงานตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ อย่าไป โอ้ยเดี๋ยวค่อยลองชุดเจ้าสาวเดี๋ยวค่อยไปซื้อแหวนเดี๋ยวค่อยไปอย่าเดี๋ยวค่อยนะคะจัดเตรียมได้เลยเพราะเวลามันผ่านไปเร็วเดี๋ยวคุณเตรียมงานไม่ทันนะเรามาดูด้านสุขภาพกันบ้างนะคะระวังในเรื่องปวดคอบ่าไหล่นะคะอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆที่มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้จากการเดินทางนะคะแนะนำนะให้คุณทำบุญด้วยกันเขาเรียกว่าทำบุญกับโรงพยาบาลนะคะเครื่องมือแพทย์อะไรแบบนี้จะดีมากๆนะคะแล้วก็ ถ้ามีโอกาสนะก็ซื้ออะไรอร่อยๆให้บิดามารดาของเราหรือผู้มีพระคุณของเรานะคะและให้ท่านอวยพรจะดีมากๆค่ะและเดือนนี้เป็นเดือนที่ ดวงชะตาของคุณมีอยู่ในเกณฑ์ฐานความสุขที่ดีนะคะเพราะว่าไม่ได้มีพลังงานอะไรที่จะส่งผลเสียมากมายนักแล้วคุณค่อนข้างควบคุมสถานการณ์หรือว่าแก้ไขปัญหาได้ดีดังนั้น ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ใครๆก็อยากเข้าหาเราคุณต้องกลั่นกรองให้ดีๆแล้วก็ประเมินให้ดีๆก่อนจะลงทุนอะไรใหม่ๆแค่นั้นเองเนาะในส่วนของ ภาพรวมเดือนนี้นะคะมันก็จะเหมือนทุกๆเดือนที่คุณผ่านมาแล้วคุณก็จะผ่านมันไปได้ แล้วคุณจะมองย้อนกลับไปว่าคุณก็แกร่งขึ้นทุกเดือนเหมือนกันนะคะ
ด้วยเพราะเป็นเดือนแห่ง ปีใหม่ของไทยเรานะคะ
ก็ สวัสดีปีใหม่ไทยล่วงหน้านะคะ
ก็สวัสดีปีใหม่นะคะชุ่มฉ่ำกับมหาสงกรานต์ด้วยนะคะ
เดือนหน้าเดือนเมษาเนาะไม่ใช่เดือนหน้าเดือนเมษาที่คุณกำลังฟัง
เดือนนี้เป็นเดือนสำคัญของพี่น้องชาวไทยเป็นเดือนที่เรียกว่าเป็นปีใหม่ของไทยเราแล้วนะคะแล้วก็จะจริงๆแล้วก็เปลี่ยนนักษัตรเต็มตัวด้วยนะคะ
การพยากรณ์ดวงรวมนี้อยู่นะคะ เป็นเดือนที่เปลี่ยน ปีนักษัตรไทยโดยตรงแล้วนะเพราะฉะนั้นใครปีมะโรงเตรียมเข้าสู่ปีมะโรงเต็มตัวแล้วนะคะ
เข้าสู่ปีมะโรงแบบเต็มๆแล้วนะคะจากย้ายจากเถาะมาเป็นมะโรงแล้วนะ
คนจีนเขาเปลี่ยนไปตั้งแต่ตรุษจีนเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเอาช่วงสงกรานต์นี้ปีใหม่ไทยนี้แล้วนะคะ
ก็ทำบุญนะคะเกณฑ์ดวงของคุณนะคะทำบุญกับผู้หลักผู้ใหญ่ทำบุญกับ
ก็ทำบุญหนุนดวงชะตานะคะเพราะว่าปีมะโรงจะมีดวงนะคะใครราศีตุลแล้วอยู่ในเกณฑ์ปีมะโรงนะดวงงานจะเปลี่ยนนะเพราะฉะนั้น
สตรีมีครรภ์จะดีมากๆนะคะ วันนี้คงต้องลาไปก่อนหวังว่า คุณจะมีความสุขแล้วก็สดชื่นไปกับช่วงสงกรานต์แล้วก็สวัสดีปีใหม่ไทยล่วงหน้านะคะฝากกดติดตามช่องเอาไว้ด้วยเดี๋ยวเราจะมีดวงรายปักษ์ให้กับคุณนะคะสวัสดีค่ะ
เป็นกำลังใจให้จากนี้ไปจะดีขึ้นมากๆเลยค่ะ ฝากกดติดตามช่องอาจารย์วาสนา Amazing เอาไว้ด้วยนะคะสวัสดีจ้า